ดอกซากุระเบ่งบาน ยามค่ำคืนเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในศาลเจ้าดั้งเดิม ฮิโรฮิและซาโตมิผจญภัยที่ไม่คุ้น ค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ในโลกแฟนตาซี ข้ามผ่านมิติสู่โลกที่ไม่เคยเห็น ดวงดาวระยิบระยับส่องแสงในยามค่ำคืนความลึกลับที่รอเราค้นหาความจริงในใจ ร่วมเดินทางไปผจญภัยข้าม
บทที่ 6 คำทำนายจากอดีต หลังจากที่ได้ชัยชนะชั่วคราวเหนือไซรัสฮิโรชิซาโตมิเรนและไลลาต้องเริ่มต้นการค้นหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับพลังของอัญมณีเวทมนต์และเวทมิติพวกเขารู้ว่าความรู้ในตำราของอาเธอร์ไม่เพียงพอจึงต้องการค้นหาคำตอบจากสถานที่อื่นที่อาจมีข้อมูลเพิ่มเติม การได้รับคำแนะนำใหม่ อาเธอร์แนะนำให้พวกเขาเดินทางไปยังหุบเขาแห่งทวยเทพซึ่งเป็นที่ตั้งของวิหารโบราณที่เก็บรักษาคำทำนายเกี่ยวกับมิติต่างๆและพลังเวทมนต์ หุบเขาแห่งทวยเทพเป็นที่เก็บรักษาความลับและคำทำนายมากมายข้าเชื่อว่าพวกเจ้าจะพบคำตอบที่นั่นอาเธอร์กล่าว เราจะไปที่นั่นและหาคำตอบให้ได้ ฮิโรชิตอบ การเดินทางไปยังหุบเขาแห่งทวยเทพ พวกเขาออกเดินทางสู่หุบเขาแห่งทวยเทพการเดินทางเต็มไปด้วยอันตรายแต่ด้วยความช่วยเหลือจากเฟรี่พวกเขาสามารถหาทางผ่านป่าและหุบเขาที่เต็มไปด้วยกับดักและสัตว์ร้าย ทางนี้พวกเจ้าต้องระวังกับดักในป่ามันอันตรายมาก เฟรี่กล่าว ขอบใจมากเฟรี่เราจะระวังตัว ซาโตมิตอบ การเข้าสู่วิหารโบราณ เมื่อมาถึงหุบเขาแห่งทวยเทพพวกเขาพบกับวิหารโบราณที่มีการป้องกันอย่างดี โดยมีประตูเวทมนต์ที่ต้องใช้เวทมนต์พิเศษในการเปิดฮิโรชิและไลลาร่วมมือกันใช้เวทมิติและอัญมณีเวทมนต์ในการเปิดประตู พวกเจ้าพร้อมหรือยัง เวทมิติและอัญมณีต้องทำงานร่วมกันเพื่อเปิดประตูนี้ ไลลากล่าว พร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเถอะ ฮิโรชิตอบ การค้นพบคำทำนาย เมื่อเข้าไปในวิหารพวกเขาพบกับคำทำนายที่ถูกเก็บรักษาในห้องลับคำทำนายนี้กล่าวถึงพลังของอัญมณีและวิธีการใช้งานเพื่อเปิดประตูมิติอย่างสมบูรณ์ คำทำนายนี้กล่าวว่าอัญมณีแห่งมิติจะต้องใช้ร่วมกับพลังของหัวใจที่บริสุทธิ์และศรัทธาในความหวังเพื่อเปิดประตูมิติกลับบ้าน ไลลากล่าว แปลว่าเราต้องมีความศรัทธาและความบริสุทธิ์ในจิตใจเพื่อใช้พลังนี้ ฮิโรชิกล่าว การเผชิญหน้ากับวิญญาณผู้พิทักษ์ ขณะที่พวกเขากำลังศึกษาคำทำนายวิญญาณผู้พิทักษ์ของวิหารโบราณปรากฏตัวขึ้นเพื่อทดสอบความมุ่งมั่นและความบริสุทธิ์ของพวกเขา พวกเจ้ามาที่นี่เพื่ออะไร จงพิสูจน์ว่าพวกเจ้าเหมาะสมที่จะรับรู้ความลับของคำทำนาย วิญญาณผู้พิทักษ์กล่าว เรามาที่นี่เพื่อหาทางกลับบ้านเรามีความมุ่งมั่นและศรัทธาในหัวใจ ซาโตมิตอบ การทดสอบของวิญญาณผู้พิทักษ์ วิญญาณผู้พิทักษ์ทดสอบพวกเขาผ่านทางการต่อสู้และการทดสอบทางจิตใจฮิโรชิซาโตมิเรนและไลลาต้องใช้ความสามารถและความสามัคคีในการผ่านการทดสอบนี้ เราต้องร่วมมือกันใช้ความสามารถที่เรามีในการผ่านการทดสอบนี้ เรนกล่าว ฉันจะใช้เวทมนต์เพื่อสนับสนุนพวกเจ้า ไลลาตอบ บทสรุปของบทที่ 6 หลังจากผ่านการทดสอบที่ยากลำบากพวกเขาได้รับการยอมรับจากวิญญาณผู้พิทักษ์และได้รับคำทำนายอย่างสมบูรณ์พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความบริสุทธิ์และศรัทธาในหัวใจคือกุญแจสำคัญในการใช้พลังของอัญมณีเวทมนต์ พวกเจ้าผ่านการทดสอบแล้วข้าขอมอบคำทำนายนี้ให้พวกเจ้าจงใช้มันอย่างมีสติ วิญญาณผู้พิทักษ์กล่าว ขอบคุณท่าน เราจะใช้พลังนี้ในการกลับบ้านและปกป้องมิตินี้ ฮิโรชิตอบ บทต่อไปจะนำพาพวกเขาสู่การเตรียมพร้อมสำหรับการใช้อัญมณีเวทมนต์และการเผชิญหน้ากับศัตรูที่ยังคงซ่อนอยู่พร้อมกับการเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดประตูมิติกลับบ้าน